สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการได้ข่าวว่านะคะ ทุกวันอังคาร สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีถึง สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะคะ กับดิฉันไม้พฤกษาจิรเศรษฐ์เมธกุลจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ
และดิฉันพิงกี้ณัฐวดีสมบุญยฤทธิ์จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพิงกี้
สวัสดีค่ะ
ชื่อหวานแหววจังเลย <laughs> อ้าวมาที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะคะ
มาค่ะ
ฮือฮากลุ่มลูกศิษย์หลวงพ่อขาวทอดผ้าป่าสร้างโบสถ์ได้ สามจุดแปด ล้านบาท สามล้านแปดแสนบาท โอ้โห
อืม
นะคะหลังจากได้โชคนะคะจากเลขขันน้ำมนต์ของหลวงพ่อขาวจากวัดใหม่โคกมะรุมนะคะตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะคะทำให้มีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศเนี่ยเดินทางมาร่วมพิธีบวงสรวงเทพเทวา
โอ
และยิ่งไปกว่านั้นระหว่างการบวงสรวงเนี่ยมีลูกศิษย์คนหนึ่งนะคะกรีดร้องเสียงดังสร้างความขลังเข้าไปในงานเข้าไปอีก
้ เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
ก็คงต้องของขึ้นของเขาสัตย์ศักดิ์สิทธิ์กับหลวงพ่อขาวอืมนะคะ
อื ม ค่ะ ระหว่างที่ทำพิธีบวงสรวงเทพเทวานะคะ
ค่ะ
ลูกศิษย์รายนี้ถึงกับของขึ้นกรีดร้องทั่วดังทั่วงานนะคะพนมมือไหว้แล้วเดินลักษณะเหมือนคนแก่สร้างความฮือฮากับผู้พบเห็นว่างานนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆค่ะ
อืม ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นพิธีบวงสรวงนะคะบรรดาลูกศิษย์หลวงพ่อขาวที่ส่วนใหญ่เนี่ยได้โชคลาภจากขันน้ำมนต์หน้าหลวงพ่อขาวเนี่ยจนถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลติดต่อกันมาหลายงวดเลย
อืม โอ้ยอยากถูกบ้าง
อยากถูกบ้างนะคะก็เมื่อถูกแล้วเนี่ยก็ได้รวมตัวกันนะคะเพื่อทอดผ้าป่าสามัคคีสร้างอุโบสถและหล่อรูปหลวงพ่อขาวจำลองถวายวัดใหม่โคกมะรุมด้วย
อืม
นะคะซึ่งวัดใหม่โคกมะรุมเนี่ยยังไม่มีอุโบสถเพื่อให้พระสงฆ์เนี่ยทำกิจของสงฆ์
ค่ะ
ซึ่งต้องใช้เงินกว่า หก ล้านบาท โดยผ้าป่าที่สามัคคีที่ทอดเนี่ยได้เงินถึง สามจุดแปด ล้านบาท และที่สำคัญเป็นเงินที่ได้จากการถูกเลขเด็ดจากขันน้ำมนต์ของหลวงพ่อขาวด้วย
ขันน้ำมนต์นี้ใช่ไหมคะ โดยหลังพิธีบวงสรวงเทพเทวานะคะ พร้อมกับการไหว้ครูเพื่อหาเงินทอดพระป่าสามัคคีสร้างอุโบสถในครั้งนี้นะคะ รูปหล่อการสร้างรูปหล่อหลวงพ่อขาวจำลองถวายวัดใหม่โคกมะรุม สร้างความฮือฮาให้แก่ลูกศิษย์เมื่อเทียนที่หยดลงในขันน้ำมนต์หลวงพ่อเนี่ย
อืม ค่ะ
ปรากฏเลขอย่างชัดเจนนะคะ จนลูกศิษย์น่ะต่างใช้โทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเลขเด็ดไว้เสี่ยงโชคกันเลยทีเดียวค่ะ
ตายแล้วมีใครสามารถส่งไลน์มาให้ดิฉันหน่อยได้ไหมคะ
จะรีบไปซื้อใช่ไหมคะ
อย่าใช่จะเสี่ยงทายเลขเด็ดนะคะและนายไพโรจน์พัฒศาสตร์นะคะตัวแทนคณะลูกศิษย์กล่าวว่าลูกศิษย์ที่มาทอดผ้าป่าเป็นลูกศิษย์ที่ได้รับโชคจากเลขเด็ดในขันน้ำมนต์มาหลายงวดแล้ว
อ
จึงรวมืตัวเพื่อทำพิธีบวงสรวงเทพเทวาและทำบุญทอดผ้าป่าเพื่อสร้างอุโบสถและรูปหล่อหลวงพ่อขาวจำลองเป็นกุศลอีกด้วย
ม โอ้
อื
ค่ะ
ม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มาต่อกันที่ข่าวนี้นะคะ ข่าวที่ฮือฮาสาวชัยภูมิเนี่ยใจบุญตั้งโรงงานปลาร้าสร้างแบรนด์โกอินเตอร์นะคะประเทศไทยของเราเนี่ยก็ต้องบอกได้ว่าเรื่องอาหารเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่แพ้ชาติใดในโลกเลย
อืม ค่ะ อาหารการกินของเรานี่เสร็จสรรพ
ใช่ ใช่แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นอาหารต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผัดไทยส้มตำแกงเขียวหวานและอาหารอีสานเนี่ยก็ไม่น้อยหน้าเลย
อืม ค่ะ อืม
อย่างเช่นปลาร้าบ้านเรา
ดิแซ่บมากดิฉันนี่เป็นคนอีสานขาดไม่ได้แต่ว่าค่อนข้างแพ้ปลาร้าเพราะว่าทานทีไรก็คือหมดทุกทีบ่เหลือเลยนัว
แซ่บไหม เออ ค่ะเนี่ยอย่างฝรั่งเนี่ยก็ชอบมาเมืองไทยเนี่ย
ค่ะ
แล้วถึงจะได้กินปลาร้าคือต้องมาเมืองไทยถึงจะได้กิน
อืม
แต่ตอนนี้ไม่ต้องมาถึงเมืองไทยนะคะ ก็สามารถหาซื้อปลาร้ากินได้
ค่ะ
เพราะตอนนี้ปลาร้าบ้านเราเนี่ยโกอินเตอร์แล้ว แบบมีชื่อแบรนด์ว่าปลาร้าปรุงสุกบองนัวนั่นเองนะคะ
ค่ะ ซึ่งที่เห็นนี้ก็เป็นหน้าตราแบรนด์ที่ชื่อว่าปลาร้าปรุงสุกบองนัวเอามาตำกั้บส้มตำแซ่บอีหลีอีหลอค่ะลุงรู้จักไหมแซ่บอีหลีอีหลอ
โอ ดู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 ในวี ที อาร์ แซ่บสุด
นะ ซึ่งนะคะหลายคนเนี่ยก็อาจจะเห็นว่าโอ้โหอร่อยทั้งคนกินและคนืตำด้วยโอ้โหแซ่บมากดูสิคะอ่าต้องบอก
อ ม <laughs> กินได้แซ่บมาก
ต้องบอกเลยว่าปลาร้าบองนัวเนี่ยเจ้าของเป็นคนชัยภูมิ
จริง อ๋อ
อืมที่ลงทุนสร้างโรงงานผลิตที่จังหวัดบ้านเกิด ซึ่งอย่างน้อยเนี่ยจะได้ช่วยให้คนในชุมชนเนี่ยมีอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชนด้วยค่ะ
ค่ะเจ้าของบริษัทบออินเตอร์ฟู้ดซึ่งลงทุนก่อสร้างโรงงานปลาร้าบองนัวคือคุณเขมจีรารักถาวรนักธุรกิจร้อยล้านในพื้นที่ภาคใต้หลายแห่งแต่เธอเนี่ยเป็นสาวชัยภูมินะคะ
ค่ะ
ภูมิลำเนาบ้านเกิดเนี่ยอยู่ที่ตำบลชีลองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิเล่าว่าแม้ตนเองเนี่ยจะมีธุรกิจในภาคอื่นๆแต่อาหารการกินเนี่ยเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยแล้วก็คือปลาร้าเนี่ยสำคัญกับบ้านเขามากๆเลยนะคะ ซึ่งทุกครั้งเนี่ยที่กลับมาบ้านเกิดจะต้องกินปลาร้าถือว่าเป็นของที่อร่อยและทำไมเนี่ยชาวบ้านถึงไม่มีอาชีพนี้กัน
อืม
ก็เลยรวมตัวกับชาวบ้านในชุมชนนะคะช่วยกันเปิดสร้างอาชีพให้กับอาชีพการสร้างสร้างแบรนด์ปลาร้าโกอินเตอร์นั่นเอง
ค่ะ อ่าซึ่งก็ทำให้ชุมชนมีรายได้นะคะ เดี๋ยวเราพักไปชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ช่วงหน้ามีข่าวบันเทิง เดี๋ยวเรามาติดตามกันในได้ข่าวว่าค่ะ
ไปกันเลยค่ะค่ะมาต่อกันที่ข่าวคือห้าสาวชัยภูมิเนี่ยเอ้ยแป๊บนึงหนูถูกปะอันบนนี้ถูกปะข่าวใหม่เลยอ๋อโอเค
ทำไมต้องตัดเข้าหน้าใช่ไหมคะ ไม่ต้อง
สามสอง
ค่ะ นี่ก็เป็นหน้าตาแบรนด์ที่ชื่อว่าปลาร้าปรุงสุกบองนัวนะคะเอามาตำกับส้มตำเนี่ยแซ่บนัวอย่างชื่อเขาเลย
อืม
ดูจากภาพแล้วเนี่ยโอ้โห
อืม
ดูท่าทาง
คลึกครื้นกันเลยทีเดียว
คลึกครื้นมากคลึกครื้นมากในหลายคนในชุมชนนะคะ ก็มาช่วยกันนะคะ อร่อยทั้งคนกินคนตำแซ่บนัวต้องบอกเลย
ดูคุณดูวี ที อาร์
ดูโอ้โหโอฝรั่งฝรั่งชอบ
โอ้โห เอา
แซ่บนัวบองนัวจริงๆนะคะ ต้องบอกว่าปลาร้าเนี่ยบองนัวเจ้าของเป็นคนชัยภูมินะคะ
อืม
ลงทุนสร้างโรงงานผลิตที่จังหวัดบ้านเกิดเพื่อสร้างรายได้แล้วก็ช่วยให้คนในชุมชนนะคะ
อืม
มีอาชีพด้วย
ค่ะ เจ้าของบริษัทบออินเตอร์ฟู้ดซึ่งลงทุนก่อสร้างโรงงานปลาร้าบองนัวเนี่ย คือคุณเขมจิรารักถาวร นักธุรกิจร้อยล้านในพื้นที่ภาคใต้หลายแห่งนะคะ แต่เธอเนี่ยเป็นสาวชัยภูมิที่มีภูมิลำเนาบ้านเกิดอยู่ที่
อืม
ตำบลชีลองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ เล่าว่าแม้ตนเองเนี่ยจะมีธุรกิจในภาคอื่นๆ แต่การกินอาหารการกินเนี่ยเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย คือปลาร้าที่ทุกๆ ครั้งเนี่ยที่เจ้าตัวเนี่ยกลับมาบ้านเกิดจะต้องหาปลาร้ากินตลอด
โอ้โหตายละ
ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งของที่ขึ้นชื่อของที่นี่เลยใช่
อืม
อร่อย แต่สิ่งสำคัญเนี่ยทำไมชาวบ้านที่นี่ไม่มีอาชีพนี้ในการสร้างรายได้
ค่ะ
เขาเลยคิดค้นนะคะ คิดในการสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนตัวเองนะคะโดยการใช้ความคิด
อืม
สร้างอาชีพเสริม ซึ่ง ชวนชวนเชิญเชิญชวนชาวบ้านค่ะอุ๊ยลิ้นพันไปไหน
เชิญชวนค่ะ ไม่เอาคลายลิ้นก่อนคลายลิ้นก่อน
<laughs> ซึ่ง ชวนชาวบ้านเนี่ยรวมตัวกันเปิดโรงงานผลิตปลาร้าเล็กๆขึ้นมาตั้งแต่ต้นปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมานี่เองนะคะ
อ๋อ
โดยใช้แบรนด์ชื่อว่าบองนัวเนี่ยเราไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
ที่ตั้งใจทำน้ำปลาร้าบองนัวครั้งแรกก็คืออยากให้คนในหมู่บ้านมีรายได้ค่ะ คือเวลากลับบ้านมาเนี่ยชาวบ้านก็จะบ่นไม่ค่อยมีเงิน เราก็รู้สึกว่าเหมือนเรามีอยู่คนเดียวเงินเราพันหนึ่งเรารู้สึกว่าเรา ของเขามันมีค่ามาก ก็เลยคิดว่าอะไรบ้างในชุมชนนี้ที่เราทำได้ ก็เลยคิดเรื่องทำเรื่องปลาร้า ในระหว่างที่เราทำตัวนี้ตอนนี้เราจ้างงานคนงานเสร็จ เราคิดว่าการจ้างงานในชุมชนของเราจะมากขึ้น ทำให้ชาวบ้านทำให้ชุมชนในในหมู่บ้านเรามีรายได้มากขึ้น แล้วก็สินค้าน้ำปลาร้านี่ก็เป็นของอีสาน คือกระจายกระจายกระจายเศรษฐกิจก็คือไปได้ได้ทั่ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราทำเนี่ยเราต้องการให้มันเป็นน้ำปลาร้าที่มีคุณภาพ ไม่ใส่สารกันบูด ไม่ใส่สารกันเสีย คือเราก็กินเองด้วย คนกินที่อยู่ทุกระดับตั้งแต่ระดับรากหญ้าถึงคนทำงาน หรือว่าคนที่ทำเอ่อที่เขาอยากได้ปลาร้าที่สะอาด เพราะข่าวก็คือออกมาว่าปลาร้าที่เราเห็นนะมันมันไม่ค่อย ไม่ค่อยจะโอเคกันเท่าไหร่ ก็เลยตั้งใจอยากให้มันเป็นสินค้าที่ดีที่สุด
น่าจะเป็นตัวแหวกใหม่ที่สามารถตีตลาดต่างประเทศได้ด้วย
ใช่ค่ะ ในส่วนของต่างประเทศเนี่ยเราได้มีการรับรับการติดต่อนะคะ จากต่างประเทศอยู่นอร์เวย์ อังกฤษแล้วก็สกอตแลนด์แล้ว แต่ในขณะเดียวกันเราก็ดำเนินการเรื่องการขออย.เพราะเราเพิ่งเพิ่งเริ่มออกมาแล้วก็โชว์ในตลาด พอได้อย.โรงงานเราเสร็จ เราก็จะทำถ่ายทอดให้เขาเห็นว่าการผลิตของเราขั้นตอนมันเป็นยังไง อยากให้ผู้บริโภคได้เห็นถึงถึงการขั้นตอนการผลิตเพื่อให้ได้มั่นใจว่าได้ได้บริโภคสินค้าที่มีคุณภาพ
ค่ะนี่ก็เป็นเสียงจากคุณเขมจิรา นอกจากนี้เนี่ยยังคุณเขมจิรายังบอกด้วยนะคะว่าปลาร้าบองเนี่ยถือเป็นสุดยอดฝีมือของชาวอีสาน
ค่ะ อืม
และของประเทศไทยด้วยนะมาอยู่มาช้านานอยู่มานมนานมาก
ใช่
และที่ต้องบอกว่าเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันมีปลาร้าเป็นส่วนผสมไม่ว่าจะเป็นส้มตำของขึ้นชื่อ หรือของอาหารอีสานแกงอะไรไม่ค่อยมั่นใจ งงดิงงแกงอ่อม
แกงอะไรอ่ะ อ๋อ เป็นคนไม่ค่อยกินแกงซะด้วย
โอ้ ตายแล้วนะคะเออนะคะและทุกวันนี้เนี่ยทำให้คนในชุมชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการร่วมแรงร่วมใจนะคะนำไปสู่การผลิตสินค้าที่มีคุณภาพดี สร้างแบรนด์สินค้าที่มีคุณภาพที่น่าเชื่อถือ
อืม
สามารถทำให้คนที่คิดประกอบกิจการเนี่ยสามารถส่งออกไปไกลถึงต่างประเทศได้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วย
ค่ะ และภาพที่เห็นนะคะ เป็นการวางเสาเอกของโรงงานที่กำลังสร้างขึ้น ซึ่งมีคนในชุมชนและชาวบ้านเนี่ยเป็นลูกจ้างมาในในในโรงงานเนี่ยมาร่วมแรงร่วมใจกันด้วย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ซึ่งสาวใจบุญคนนี้เนี่ยก็ยังเตรียมทองคำแท้รวมกว่า เก้า เส้น
เก้าเส้น
เงินธนบัตรใบละ ยี่สิบ บาท ที่มีเลขมงคลของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของเราเนี่ยมาแจกให้กับผู้เข้าร่วมงานอีกคนละ สอง ใบ
โอ้ตาย
มูลค่ารวมอีกนับแสนบาทเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ดิฉันอยากจะไปงานแบบว่าลงเสาเอกวางเสาเอกบ้างเผื่อจะได้ทองคำสักเส้น
เออ <laughs> ทำให้การเปิดงานก่อตั้งโรงงานปลาร้าแห่งใหม่เนี้ย
อ่า ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าสร้างความคึกคัก สร้างรอยยิ้มให้กับคนทั่วไป และก็ บอกเลยอย่างที่ตำบลเนี่ยไม่มีไม่เคยมีมาก่อนเลยทีเดียวนะคะ
อ๋อค่ะสร้างรายได้สร้างความ คึกคักสร้างเสียงรอยยิ้มให้คน่ในตำบลด้วย
ใช ค่ะ แล้วช่วงนี้เบรกกันสักครู่ช่วงหน้าเรามีข่าวบันเทิงอะไรมาอัปเดตกันไปรอฟังกันเลยดีกว่าค่ะ